เอาเลยครับก็สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมผมมันบีบีบีทุย Common Baby CH อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Garena Free Fire นะครับ เอาละครับวันนี้มาในหมดสี่สี่มือนี่ซุ่มมาอีกเช่นเคยเดี๋ยวหาข้าวหนึ่ง เล่นน้อยคอยนานวาซานมือนี้ก็ซุ่มไปผู้เดียวครับผม ไปกับหมาน้อยโตหนึ่ง <laughs> ห้าขวบ อ่ะ เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปเนาะขออภัยด้วยเนื่องจากอยากนอน <laughs> ง่วงครับผมเนื่องจากทำงานมาแล้วก็เหนื่อยก็เลยเพลียก็เลย เอ้ย เฮ็ดบ่ได้ดอกเฮ็ดบ่ไหวดอกก็เลยเอะ ยกมาเป็นมื้ออื่นก็เป็นวันนี้ก็แล้วกันนะครับเออ มา ไปลุยกันดีกว่าเออมาแล้วยาฮู อ่ะ มาด่านแรกอู่เรือครับผม มาในโหมดปืนพกเออ เล่นปืนยังดีล่ะเอาก๊อกสิบแปดหรือ เอ็ม ห้าร้อย เอ็ม ห้าร้อยไปยิงหัวมันบ่ล่ะ หาหัวยิงบ่ถือดอก เอาล่ะ ปืนก๊อกคือว่าเก่าหั่นล่ะเออมาไปเลยจ้ามากับซามูไรสาวนี่แลนคุลุกลืนไป เอาละครับมา ไปลุยกันดีกว่ามาสุ่มมาเจอกับใครก็ไม่รู้จังหวะนี้ เหมือนจะมีตัวเดินอยู่กับเพื่อนว่าเปิดโดนก่อนนะมันอยู่ใส่ละเปิดโดนก่อนโอ้ยมันอยู่ใส่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าเป้าเป้าเจ้าเอ้ยเกือบดูเกือบถึงระเบิดห้าหัวเอ้าบักฮานี่มึงมาอย่างอุ้ยเข่าหัวเม็ดนึงเอ้ามึงมาอย่างเรียบร้อยดาวมึงกับผมขออนุญาตซ้ำซ้ำมันตายเลยเออมึงอย่าจือเรียบร้อยหัวหลุดโมกูกระดาษตัวไหนบ้านนี้เอ้ายังไงยังไงอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนอุ้ยเพื่อนกูวิ่งไปแล้วว่ะเฮ้ยยังไงปล่อยเพื่อนวิ่งไปครับผมแล้วมาอยู่ไหนเอ้าเด็กมึงเห็นหยังมูกูมึงเห็นหยังมึงเห็นหยังโอ้โหลาดเพื่อนครับผมจังหวะนี้ตัวสุดท้ายอยู่นู้นอุ้ยเข่าหัวมึงจะไปใส่รอดมึงจะไปใส่หูยน้ำมันแม่เอาเรียบร้อย แต่ครับผมโอ้โหเป็นครั้งแรกในศตวรรษ ในสิบปี ที่ชนะเกมแรกละห้าขวดากนี่ <laughs> ส่วนมากมิแต่เขาปาดหัวหลุดบอกเลยว่าถ้าไม่โดนปาดหัวหลุดเม็ดเดียวนะอืมไผก็ได้ว่าซะนาขัว เอาละครับไปลุยกันในเกมที่สองเล่นอะไรดี เอ เค บ่หือบ่ได้เรียนโดนเลยเด้ จัดสักหน่อยบ่ล่ะ จัดปุยจัดไป หมาผมมาจับ เอเคเวลหกคนนี้บ่แม่นธรรมดาเฮ้ยจะมามึงจะไปไหนโอ้โหถือสองเม็ดละห้าขวบมึง มึงอย่าจื้อว่าโคตรเจ็บเลยจังหวะนี้ยังไงโอ้โห มันบอแลนมาต่อว่ะถ้าแน่มึงจะเอาไหน โมกูตายจ้อยห้าขวบโอ้ระเบิดมาอู้เกือบตายกูแต่โมกูดาวแล้วเนาะปิดไว้แล้วก็ซุบก่อนจังหวะนี้ครับผมอือยังไงมันอยู่ใส่ระเบิดนี่เฮ้ยเอ้ยมันมาแล้วห้าขวบอุ้ยดีเสือดกดข้างเลยห้าขวบมึงเอ้ยว่าท่านได้เฮ็ดหยังอยู่ว่าสิ ไปเก็บของหมูว่าหันโอ้บ่ทันแล้วตายจ้อยห้าหัว ยังไงจังหวะนี้เพื่อนโอ้โหเรียบร้อยบ่น่ายอดบ่น่ายอดว่าซั่นบ่น่ารอดว่าซั่นเอ้ยหาขัวมึงเอ้ย แพ้จ้อย เอาละครับตอนนี้เสมอหนึ่งเท่าหรือหนึ่งหนึ่งนั่นเองนะฮะ บ่เป็นหยัง อ๋อต้องสู้ต่อปุย สนาฮอดบ่ทันได้ดีใจฮอดบ่ทันได้อันนั้นอยู่ แพ้อีกแล้วโอ้ย เอาไม่เป็นไรนะ มาลุยกันในเกมที่สามนะ เกมบ่ทันได้จบหรอกว่า มา ไปไปไปปุยเออ ขาไปสองตัวอืมไปลุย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 มันอยู่ไสแล้วบัดนี้เปิดโดนไปจังหวะนี้มันแลนไปใส่แล้วอยู่ไหนโอ้โหมันกำลังขึ้นมาแน่มันอยู่นี่เอาบักฮาน่ะมึงเห็นอย่างหู ยิงบ่ถือซื้อเด้ออุ้ยอุ้ยปืนซัดปืนซัดใจเย็นมึงมึงขาดเอามึงแลนเข้ามาอย่างโอ้ถือปืนกูเรียบร้อยอีกอยู่ที่หากูขี้แตกอืมอย่าจือมึงบาดบัดนี้เอายังไงตัวข้างนอกตัวข้างนอกอุ้ยคือหัวเรียบร้อยหัวหลุด หัวหลุดกระบาลโยกหัวโยกกระบาลหลุดกันเลยทีเดียวเซียวแล้วมันอยู่ใส่ละอีกตัวหนึ่งโอ้บุเดบุเดมึงเห็นอย่างมึงเห็นอย่างโอ้โดนสองเม็ดครับสิบหกกับสิบหกครับผมจังหวะนี้เรียบร้อย ตายจอยเออ เอาละครับตอนนี้สองหนึ่งมาเฮ้ย ได้การท่านผู้ชมเออ แต่ดูเหมือนว่าเกมนี้เราจะได้ ที่อัพปืนครับผมเราก็ต้องซื้อก่อนนะ ซื้อปืนก่อนสองเวลแล้วก็มาอัพ เวลที่สามเพราะว่ามันจะได้ประหยัดเงินนะครับเออ ช่วงนี้ผมเปลี่ยนนะนะเปลี่ยนจากกองไฟมาเป็นใน อย่างก็ของที่มันแจกนะมันสีซูมแจกเออมามามา ไปลุยกันเลยจ้าวู้ ไม่ใส่ มาดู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 ฮันนี่ อยู่ในจ้าอุ้ยมันสิขึ้นทางเทิงฮันเนี่ยมึงสิขึ้นทางเทิงเดียวหูยโคตรเจ็บ ได้นิดนึง ได้ตอดนิดนึงกันยังดีครับผมอุ้ยเหมือนจะได้ยินเสียงเท้าว่าเฮ้ยมึงมาบอกมึงมาบอกงั้นแน่บ่มาปะสงสัยมันอยู่ข้างล่างครับผมอุ้ยมันใส่กับเพื่อนแล้วปงปังปงปังผมจังหวะนี้อุ้ยบักฮานั่นมันขึ้นไปยังเทิงนะมึงเอาบักฮานี่เล่นต่ำป้องกูเรียบร้อยขอดาวอือขอดาวว่าท่านขอซ้ำเบาผิดอือแล่นต่ำปืนกู มันกระตายตัวจังซีมึงอย่าจือวะ เตรียมคาราเบล ยัดเข้าไปขี่แตกเลยมึงโอ้เหลือตัวสุดท้ายแล้วมึงมึงยังแต่อุ้ยอุ้ยมันยิงกูเจ็บทว่าอุ้ย เขาหัวดังโบกเลยกัน เดี๋ยว ซี่ซุปซุปยากันซุปยาสั่นพันยาก่อนนะผมเติมเลือดก่อนนะผมตัวข้างบนตัวสุดท้ายผมสามหนึ่งจะเอาลงหรือเปล่าครับหรือหนึ่งจะเก็บสามนั่นเอง อ่ามาลุยกันดูเอาบระหมอเอาบระเพื่อนเอาเพื่อนละเพื่อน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 หมอ ยังไงตัวข้างบนครับผม มันคือหล่อแหล่หล่อแหล่รับรับหล่อหล่อมึงอยู่ในหนังมึงอยู่ในหูโคตรเจ็บโคตรเจ็บอุ้ยเขาหัวกูแม่งหมวกปิวกันเลยทีเดียวเยี่ยว
ของอยู่นี่
ห้าขัวเดี๋ยวลงก่อนวงมันบีบมาพอดี พันยาก่อนแล้วกันผมโอ้โห เมื่อกี้ ย่านวงบีบก็เลยลงมาครับผมบอสันมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอายังไงตัวสุดท้ายครับผมเพื่อนเหมือนจะได้ sniper ที่ airdrop เรียบร้อยหัวหลุด อืมหืมบ่น่ารอดเด้อกันถือยิงหัวบานี่เปิ้ง เอช็อต หัวหลุดเลย เอาละครับ สามหนึ่งท่านผู้ชมมันบ่ธรรมดาได้นี่เกมนี่มันคือแบบว่าชิลเถอะวะนี่ มันยังโหดเกินนะนะว่าซันเอาละครับ เกมนี้เราขออนุญาตเล่นเอ่อ เอ ดับเบิลยู เอ็ม วัน แล้วกันครับผมนี่ จะมาโชว์สไนนะครับผมในสไนมือสไนจำเป็นว่าซันเถอะละห้าขวเอ้ยมันมีตัวแลนมาบ่ละอันนี้ยังไงจังหวะนั้นเฮ้ยนี่ บ่มีตัวออกมาเลยวะ เลยบ่ได้สู้เลย
พบศัตรูแล้ว
ห้าหัวเอาละครับมาจังหวะนี้ประจูวัดมันมีบอหลังอ่าปั๊มน้ำมันออกมาหรือเปล่า มันไม่ออกมาว่ะท่านผู้ชมมีบ่ล่ะหือ หรือว่ามันอยู่ทางขวานี่ โอ้เหมือนจะอยู่ข้างบนบ้านว่ะท่านผู้ชม ตรงต้นไม้มีบ่ต้นไม้ก็บ่มีนะ
พบศัตรูแล้ว
เฮ้ยอยู่ไหนเนาะ ถึงบ้านก็บ่โผล่เนาะเอ้ยถ้าโผล่เดี๋ยวอีมันโผล่แล้วมันโผล่แล้วอันนี้โอ้ มันไปพุ่นแล้วเอาปะเจ้าอันนี้บักฮานี่รับรับล่อล่อรับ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 ล่อล่ออืมบ่ถือซื้อเม็ดแรกเม็ดสองดู มึงมึงรับรับล่ออุ้ยแดงอุ้ยบ่ถือ
พบศัตรูแล้ว
มึงมึงหยังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงหยังหูเรียบร้อยหัวหลุด แตกนึงครับผมแม่ รอดกูก็ว่าจะเงึดเลยเหรออุ้ยจังหวะนี้มีตัวหลังว่ะท่านผู้ชมมันต้องไปแล้วจังหวะนี้เปิดโดดไปครับผมมึงจะไปไหนเอาเรียบร้อยมึงโดดออกมาอย่างเรียบร้อยว่ารอดดอกเจอโดนไอ้เข้าไปมึงแบบว่า ขานี่ ลงนรกไปแล้วเครื่องนึง <laughs> บอกศีรษะเอายังไงมึงโดดออกมาอย่างหูยเพื่อนยิงกลางอากาศเลยครับผมจังหวะนี้ยังไงเหลือตัวสุดท้ายไม่งั้นบ่ทันได้เห็นยังอยู่กูตัวสุดท้ายเอาข้างหลังอุ้ยยิงบ่ถือข้าหัวยังไงเพื่อนจังหวะนี้วิ่งเข้าไปแล้วแล้วมันไปไหนจ้าเอ๋อุ้ยมันไปพูดแล้วโอ้มันคือแลเร็วเถอะมึงคือแลเร็วเถอะเรียบร้อย โอ้ ใส่แตกกระบาลโยก เอาละสำหรับเกมนี้นัวอยู่เด้ แต่ก็บ่ค่อยได้ขาหลายหรอกแต่ว่าก็นัวอยู่ได้เออ ไปดูสกอร์ดีกว่าเราจัดไปเท่าไหร่โอ้ยเจ็ดตัวเอาก็พอได้อยู่นะ ก็พอได้อยู่ นะครับผมเออร้อยสามร้อยสี่ร้อยสี่ดาวแล้วอืมบ่ไปใส่มาใส่เทียดอกเดี๋ยวก็แพ้เดี๋ยวก็ชนะอยู่นี่ละห้าขวดากมึงเนี่ย อยู่ซ้ำร้อยดาวนี่ก็พอแห้งแล้วจำนี่ก็ ขี่ข้านเรียนแล้วพี่น้องเอ้ยเอาละครับสำหรับเกมนี้นะ ก็พอได้นัวอยู่นะผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยละกันนะผมอ่าถ้ามี คำหยาบก็ขออภัยด้วยละกันนะครับผมเอ๊ จะทำขึ้นเพื่อเฮฮาปาจิโกะอืมเพราะได้หัวเราะหยอกกันไปสั่นละเอาละครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็คงไม่มีอะไรมากก็คงต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะผมอ่าสำหรับ มีอะไรก็คอมเมนต์มาเช่นเดิมนะครับผมมีข้อติชมอะไรก็คอมเมนต์มาจ้ะเออ สำหรับเอ่อ เอ่อถ้าอยากดูไลฟ์สดเดี๋ยว ดูก่อนนะอาจจะไป stream ใน TikTok TikTok นะผมเดี๋ยวเบิ่งแนวทางก่อนอ่ะ ถ้าอยากชมก็ฝากคอมเมนต์ด้านล่างด้วยด้วยกันนะผมนี่เดี๋ยวสิพาไป stream สดนะครับผมอ่าเอาละครับสำหรับคลิปนี้ ก็คงต้องพอแค่นี้ก่อนอ่ะ นะครับผม เจ็บพอแล้วอืมเอาละครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย